รูปขันโธ ยังกิญจิรูปังอติตานาคตะ อัสตังวะปะหิตาวะโอราริกังวะสุขันังวะหินังวะปานิตังวะยังตุเรวะสันติเกวะตันเตกัสสังอภิสังโยหิตวา สายังมุจจติรูปขันโธ
ครับก็ในนามเจ้าภาพนะครับ ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้โปรดเมตตา มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับและขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ขอบุญกุศลที่กระทำในนี้ครับไปถึงดวงวิญญาณของ คุณทวีทาเกิดนะครับและก็ให้ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกคนทุกท่าน รับแต่ความโชคดีตลอดไปนะครับ ใครที่รับพระคุณเจ้านะครับเอารถ รับส่งพระคุณเจ้าด้วยนะครับ